ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ LoNinGuide วันนี้วันที่ 29 วันนี้เรากำลังกินมื้อแรกของวันอยู่
ตื่นสายอีกแล้วเซ็ง
ตื่นสายแม่งทุกวัน ตอนนี้ไม่ใช่นิวยอร์ก
ไอ้เหี้ยอะไรบาย
Vegas ประมาณตอนนี้ประมาณบ่าย 3
ไม่ใช่ ตอนนี้6 โมง
6 โมง
6 โมงเย็นแล้วเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยจริงไหมเนี่ย
เออถ่ายหน้าดิมึงถ่ายที่อะไรอะ
ตอนนี้ Vegas ประมาณ6 โมงเย็นแล้ว
มึงถ่ายกล้องหน้าเหรออ่า
ก็พวกเราได้ย้ายจากโรงแรมพาเลสสเตชันมาที่โรงแรมลักซอร์นะครับ
ที่เป็นพีระมิด
ก็ โรงแรมลักซอร์รูปร่างเป็นพีระมิด ก็เดี๋ยวให้ดู
อยู่ข้างบน
ข้างบน
พีระมิดกลวงข้างใน
พีระมิดกวงพีระมิดกวงข้างใน ที่เห็นล็อกนี่คือจำนวนห้อง คือห้องต่างๆ จะไปอยู่ตามมุมของโรงแรม ดูดีกว่าวันนี้แต่ละคนกินอะไรกันบ้างโตโลกินอะไรครับ
Asian salad ครับ
ดูหน้าตาหน่อย
ถามด้วยเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
11 เหรียญครับ
11 เหรียญบวกน้ำแก้วเท่านี้อีก6 เหรียญ
4 เหรียญ
4 เหรียญ
ได้16
ชนินครับ
นักเทศครับ แม็กครับ
แม็กนัทเก็ตครับ
20 ชิ้นครับ2 กล่องครับ
ไอเฮียหาที่ไหนไม่ได้ครับนัทเก็ต
ทั้งหมดประมาณ
2 กล่องด้วย
2 กล่องกล่องละ10ก็ทั้งหมด20แบบโปรโมชั่นมันประมาณ20 เหรียญเอ้ยประมาณพ่อมึง20 เหรียญไม่ใช่ ประมาณ5 เหรียญจากกาแฟสตาร์บัคครับง่วงนอนมาก
ไอเฮียนี่แดกสตาร์บัคทุกวันขี้เซาสุดในกลุ่ม ก็ของผมก็แดก
Mini meal
mini meal ครับ
เมนู$1
เป็น1 ดอลที่อะไร3 ดอล3 กว่าด้วย ก็เป็น double cheeseburger นะครับ
แต่ว่าชีสเบอร์เกอร์เนี่ยนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นเนื้อครับ แต่ไกไม่กินเนื้อ
คือกูกินเนื้อไม่ได้แต่ก็
แต่ไกประหยัด
คือ
แดกมา
เพื่อเงิน
4-5 วันแล้ว
แดกไอ้เฮียนี่ทุกวันเป็นเนื้ออีกนะฮะ เมนูละเท่าไหร่วะ 3.65 นะครับ ก็แดกแม็กแม่งทุกวันเลย เอาเป็นว่าขอเวลาแดกก่อนแล้วกันนะ ไว้พบกันใหม่ดีกว่าบาย
ตอนนี้เราอยู่รถที่โรงแรมลักซอร์ครับหันไปทางนี้หันไปทางนี้
เป็นโรงแรม
เห็นป่ะ ที่เรานอนวันนี้
ธีมของโรงแรมคือพีระมิดนะครับ ก็
เจ๋งที่เหี้ยดูไฟที่ส่องขึ้นไปบนฟ้า
เจ๋งมาก มันจะยอดพีระมิด
ส่อง ไอ้เหี้ยมองใกล้ๆไฟแม่งใหญ่สัสนะ ที่ส่องขึ้นไป
มองไกลๆกูก็ว่าใหญ่
ใหญ่มาก
คือแม่งแบบสามารถเห็นได้จากรัฐอะไรวะ
อาเทียช่างมันเถอะ
ไอ้นี่แคลิฟอร์เนีย
คือเห็นได้จากรัฐอื่นเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะที่รัฐนี้
อ้าว tram ไปแล้ว
ไม่
เชี่ย
ได้วิ่งเลนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ครับเรากำลัง
เรากำลังรอ tram อยู่นะครับ
ใช่
tram คืออารมณ์แบบ BTS
โมโนเรล
ใช่นั่งเชื่อม3-4โรงแรมเข้าด้วยกันนะครับนั่งฟรี
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปที่นิวยอร์กนิวยอร์กเพื่อไปเล่น roller coaster ครับแต่ว่าแต่งเต็มนะไม่รู้
เราเลยไปนิวยอร์กแล้วนะครับ
ครับผม
ก็
ก็
โรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมสไตล์อียิปต์นะครับ ก็ข้างในเป็นกลวงๆอย่างที่ เห็นถ่ายไปตอนกินข้าว ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ววะ2 ทุ่มกว่าแล้ว
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งหรอ
เออ
เชี่ยหลงเวลา
แล้วก็ประเด็นคือว่า ผมกับนินยังทำงานไม่เสร็จนะฮะ แต่ว่าเราต้องออกไปเที่ยวก่อน
ใช่
เดี๋ยวจะไม่ได้เที่ยวแล้วพรุ่งนี้กลับ
tram มาแล้วครับเราเข้าไปใน tram กันดีกว่า
โอเคครับประตูนี้นะ
ตัวหน้าสุด
โหลถ่ายกูบ้างดิ
ประตูหน้าสุดเลย โซนคนไทย
โอเคครับตะกี้ครับตอนขามาเราใส่เสื้อ ผมใส่เสื้อเบียร์ลาวนะครับแล้วเช็ค in เขาให้เช็คแค่2คน
โอ้ยแม่
จาก
ส่วนตัวฮะพูดตรง
พอเช็ค in แค่สองคน ทีนี้ผมก็นั่งรออยู่ข้างนอกโรงแรม
ใช่ เจอใครครับ
ปรากฏว่ามีคนมาทักถามผมว่ามาจากไหน ผมบอกว่า I'm from Thailand เขาก็บอกว่าอ้าว you ไม่ใช่ลาวเหรอ เพราะว่าเขาเห็นนินใส่เสื้อเบียร์ลาว
Please stand clear. The tram doors are closing.
เขาเป็นคนลาวนะครับ
เขาเป็นคนลาวก็เลยคุยภาษาไทยกันรู้เรื่องนะครับ
เมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้เขาก็ช่วยเหลือเรานะ ครับ เราถามเขาว่าไปนิวยอร์กนิวยอร์กยังไง
The tram is accelerating.
เขาก็บอกว่า
Please hold on to a handrail.
เนี่ย พวกมึงอะเร็วขนาดนั้น
นะฮะ
ครับผม
ใช่
ก็โอเคเดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศในทรัมครับตอนนี้เราอยู่แค่3คนนะครับในโลก
นี่ฮะ มันเป็นแค่นี้จริงๆ อยู่กันแค่สามคน
ไอ้เหี้ยหนุ่มแต่ไอ้เหี้ยกล้ามเป็นมัดเลย
The Armor ครับออฟ
นี่ฮะ ออกเดินทางแล้วฮะ ดูฮะ
ซึ่งสถานีต่อไปคือ Excalibur
รู้ได้ไงวะ
เดาเอา
Excalibur คือจุดที่เราจะลงครับ แล้วข้ามสะพานไปที่นิวยอร์กนิวยอร์กนะฮะ Excalibur โรงแรมมันจะ
The tram is slowing down. Please hold on to a handrail.
ออกเป็นอารมณ์แบบไอ้เหี้ยนี่แหละดิสนีย์แลนด์เห
ดิสนีย์แลนด์นะฮะ
ปราสาท
มือนดิสนีย์แลนด์เลยฮะ นี่อะไรวะ Excalibur เนี่ยถึงแล้วฮะ เร็วหี เดินก็ได้ฮะพูดตรง
คือเราต้องออกตรงนี้ป่ะหรือว่าไง
เออต้องลงนี่เว้ย
ลองนี้ลงนี้แล้วข้ามสะพานลอยไป
โอเคลงครับ
โอเคครับตามมาตามมา
ใช้ tram ไม่คุ้มเลยว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่เสียเงิน
อันนี้ มันสร้างกันเองป่าวะเนี่ย3โรงแรม
มันโคกันแล้ว เอ้ยโลไหน
ไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยนี่นะฮะขี้วันหนึ่งประมาณ3รอบ
This is the final stop.
เป็นเหี้ยอะไรมากหรือเปล่าไม่รู้
Please exit the tram.
เหมือนมึงอะครับ เยี่ยววันหนึ่ง7 รอบอะครับ
นี่ฮะดูโรงแรมเย็ดมากเหมือนตึกร้างอะไม่มีอะไร นี่ครับ Escalator to Excalibur นี่เรากำลังลงไปฮะคลิปนี้นานหน่อยฮะขี้เกียจกดหยุด นี่ฮะโรงแรมข้างหลังเป็นมันเดเลเบย์ มีที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ชื่อดูแบบไม่
มันเดเลเบเจ้าของคนอินเดียครับ
ชื่อดูเมดิเตอร์เรเนียนนะ
เจ้าของคนอินเดียจริงๆ
จริงเหรอรู้ได้ไงอ่ะสนิทเหรอ
รู้ก็สนิทกัน
นี่ฮะอันนี้ Excalibur ก็จะเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยครับปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนหน่อยฮะไม่รู้ว่ามีไหมมีอะไรโน่มาตรงนี้ยังเห็นไฟของลักซอเลยเห็นเปล่าเย้
อยู่ไหนมันก็เห็นทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ อยู่เสียพระจันทร์ไปนิดเดียวเองยิงไปถึงพระจันทร์แล้ว
เวอร์ไปไกล อันนี้นะฮะเรากำลังลงบันไดเลื่อนไปที่ Las Vegas Boulevard ฮะก็คือถนนตรงเส้นนี้ เข้าไปใน Excalibur นี่ฮะเดี๋ยวไอ้นีนไก่ไก่จะมาดูวันนี้ฮะ Thunder Down Under ครับ
ใครเอาพัตเตอร์มาวะ
อีเหี้ยหุ่นแบบ
มึงนอนเดินมากูกลัว
เฮียกูว่าแม่งไม่มีเฮียอะไรวะ
ว่ามันก็คาสิโนอะ
ฮะเราจะหยุดไปแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะใน Excalibur ไม่ค่อยมีอะไรครับตอนนี้เรากำลัง หยอดเหรียญใส่ตู้ไม่ต้องปิดก่อนปิดหยอดเหรียญยัง อันนี้เรากำลังหยอดเหรียญใส่ตู้เพื่อเก็บของครับก่อนไปเล่น roller coaster ครับ ฮะเรียบร้อยแล้วครับ
Doesn't matter.
ตอนนี้ฮะเตรียมลุยฮะกำลังจะต่อไลน์ ไปเล่น roller coaster ไปดูฮะ
เล่นได้ทั้งวันเลย25 เหรียญ
อะไรอ่ะ ฮะต้องเป็น step ฮะต้องเซ็ตผมตลอด
ต้องจบนะ
เฮ้ย14 เหรียญ
โซโลบอกว่าหน้าผมเริ่มเหมือนพ่อขึ้นทุกวัน
ควรจะภูมิใจเว้ย
หยิบออกมาเยอะแยะวะ หยิบมาหมดเลยเหรอ
เล่นแล้วไง
ต่อคิวฮะ เดี๋ยวขึ้นไปแล้วจะโชว์ให้ดูแล้วกันคิวยาวอยู่
อันนี้ฮะ พวกเราเพิ่งเล่นเล่นอะไรเสร็จครับชนิน
Roller coaster ครับ
สองรอบอะ เดือดเหี้ยๆปวดไปทั้งตัว แต่ว่าแม่งมันเหี้ยๆใช่ป่ะ
โคตรมันน่ะ
ไก่หน้าเหวอ
เฮ้ยขอดูหัวดิ ไอ้เชี่ยไปหมดแล้ว
นะฮะก็เป็นอะไรที่คุ้มดีครับ รอบแรก 14 เหรียญรอบ2 7 เหรียญ โอเคฮะ แต่จะอ้วกแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ในนิวยอร์กนิวยอร์ก เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว
เจอกัน
ครับตอนนี้เราอยู่เรามากินเนี่ยฮะ Panda Express แม่ง
แพนด้าจานด่วน
ตักให้หมาแดกนะฮะคือเยอะมาก เยอะจริง
ราคาด้วยครับ
ๆ ดูฮะ เยอะมากจริง
ทั้งหมดนี่ราคา 11.9
กูเท่ากู 11.99 เหมือนกัน
เอ้ย 11.09
เยอะมากฮะอันนี้เรา แกะคุกกี้ก่อนนี่คุกกี้คุกกี้คุกกี้นำโชค
มีคุกกี้ฟอร์จูนนะครับ
คือกุ้งให้เยอะมาก นี่ถ่ายกุ้งหน่อยกุ้งเคี้ยกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย คือถ้าเป็นเมืองไทยแม่งวิญญาณกุ้ง
นี่ฮะ แกะออกมาแล้วว่า
เคี้ยวให้หมดก่อนได้ไหม
ถ่ายรูปอยู่ปะถ่ายอยู่ A photo cannot capture your charm แปลว่าอะไรวะ
แต่ว่ารูปไม่สามารถ
Capture your charm ได้ แล้วไงวะ
จับเสน่ห์มันได้
กูไม่มีเสน่ห์อะ
พนักงานครับ ถ้าสังเกตเห็น ผู้หญิงไอ้เหี้ยโฟกัสเด้
พนักงานน่ารักมาก
ผู้หญิงใส่เสื้อเขียวคนนั้นนะครับ
ให้เดาลูกครึ่งไต้หวันชัวร์
น่ารักอยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ก็
ไอ้เฮียนินก็ น่ะตามระเบียบ ชวนคุยซะนานเชียว
ดูพี่ไกครับ ฮะ
อะไรสัตว์
เฝ้าสังเกตครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน น่ากลัวว่ะ ตอนนี้ เรา อยู่ในลักซอร์นะฮะ อยู่กับนินสองคนฮะ ไกด์หลับแล้ว ตอนนี้ประมาณจะตี 5มั้ง
ตี 5 2 นาที
ตี 5:02แล้วฮะ
เชี่ย
เราจะกินเบียร์อยู่ครับ คือเบียร์มันแช่ในตู้เย็นที่แบบเย็นเหี้ยๆครับ เปิดออกมาเป็นวุ้นเลยฮะ
โอ้ยเยี่ยแม่
อันนี้ของผมฮะ คอ แต่ของไอ้เหี้ยนี่นะฮะ Big Hurt Beer ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Big Hurt แม่งแดกเข้าไปไม่ใช่เบียร์ เบียร์ผสมเหล้าฮะ
เชี่ย
เหี้ย
รถแย่เฮี้ยๆครับ แดกไปแบบแย่
แดนนี่มึงน่าจะชอบนะไอ้สัส <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนห้างครับ คือมันเดินลองเดินมาดู แต่แม่งปิดหมดแล้วตี 5มันไม่มีอะไร
Shit.
นี่มีคนกำลังขับรถ ถูพื้นอยู่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะ อยากบอกว่า โรงแรมนี้ก็ดีนะฮะ ที่ได้มาพักชอบชอบป่ะ ดีครับ บรรยากาศดี ไว้เดี๋ยว เจอกันใหม่ตอนเช้า พรุ่งนี้บินไปนิวยอร์กฮะ ฮะ ตอนนี้อยู่ที่ สนามบิน สนามบินชื่อเฮียอะไรวะ
แมคคาราน
แมคคารานะฮะ ใน Las Vegas เนวาดาฮะ ตอนนี้นั่งอยู่ที่พื้นกับไกด์ เพราะว่าอะไร ตกเครื่อง เครื่องขึ้น 11โมงครึ่ง มา
สนามบิน10:55
11โมงฮะ ก็ตกเครื่องพอเช็ค in เขาบอกไม่ทันแล้วตกเครื่องก็ชิบหายกันไปฮะ ก็ตอนนี้ก็เลย จะมานอนตรงนี้เพราะไม่ไหวแล้วนอนแค่3ชั่วโมงเอง เมื่อวานแบบ
เมื่อคืนทำอะไรมาครับ
เมื่อคืนไป เล่นคาสิโนมาเล่น รูเล็ตเล่นสล็อตเฮียหมดตัวฮะเห็นว่าเป็นวันสุดท้ายเลยกดยิก หมดไปแบบ ไม่อยากพูดฮะ เยอะมาก ตอนนี้เฮียนินเก็บของอยู่ตรงโน้นนะฮะกำลังจะตามมาสมทบ ก็ เอาเป็นว่า ไว้เจอกัน เดี๋ยวจะไปนิวยอร์กแล้วใช่ไหม
เจอกันที่นิวยอร์ก